สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศการทำกระทงในห้องเรียนกันค่ะ
ไปกันเลย แล้วก็มาพบกับที่ ห้องหนึ่งทับสองนะคะ น้องรู้สึกยังไงกับการวันลอยกระทงปีนี้คะ
หนูสนุกมากเลยค่ะ ที่ดีใจมากมาวันลอยกระทงค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทำกระทงค่ะ
น้องรู้สึกยังไงกับกระทงของตัวเองบ้างคะ ครับ ดีใจมากครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องป สองทับสองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย น้องรู้สึกยังไงกับกระทงตัวเองบ้างคะ
รู้สึกว่ากระทงของหนูดูสวยมากเลย อันนี้ยายหนูทำให้นะคะ รู้สึกยังไงกับกระทงตัวเองบ้างคะ
รู้สึกสวยงามแล้วแล้วก็ พอดีที่จะลอยได้ค่ะ
น้องดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงห้องป สามทับสองแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกระทงของน้องๆกันเลยค่ะ ไปเลย น้องรู้สึกยังไงกับกระทงตัวเองคะ
สวยค่ะ
แล้วน้องภูมิใจกับกระทงตัวเองไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
แล้วน้องคิดว่าเต็มสิบของกระทงหนูหนูให้เท่าไหร่คะ
ให้แปดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำกระทงค่ะ
ภูมิใจ กระทงที่ตัวเองทำไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดีที่โรงเรียนเรามีการลอยกระทงเด็กๆแต่งตัวสวยสวยงามมากๆเลย อันนี้เห็นไหมหมูเด้งมีหมูเด้งเลยนะมีหมูเด้ง อ่ะบ๊ายบาย
รู้สึกยังไงกับกระทงของพี่ๆคะ
เอินเอ้ยเขินเขินครับ ภูมิใจครับ
แล้วพี่ๆให้คะแนนกระทงตัวเองเต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
แปดครับ เก้าครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ๆกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำกระทงค่ะ ทำกระทงเหมือนกันค่ะ
พวกพี่ภูมิใจกับกระทงตัวเองไหมคะ
ภูมิใจค่ะ ภูมิใจมากเลยค่ะ
พี่ๆให้คะแนนเต็มสิบกับกระทงตัวเองเท่าไหร่คะ
เจ็ดเต็มสิบค่ะ สิบเต็มสิบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ป สี่ทับหนึ่งนะคะ เราไปหาเพื่อนๆกันเลย คุณรู้สึกยังไงกับกระทงของคุณคะ
ก็สวยดีค่ะ เพราะทำเองกับมือเลยค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่กับกระทงตัวเองคะ
เออเจ็ดเต็ม สิบค่ะ
คุณดีใจไหมคะกับกระทงตัวเองค่ะ
ก็ดีใจค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำกระทงครับ
เต็มสิบให้กระทงตัวเองเท่าไหร่คะ
สิบเต็มสิบ
ตอนนี้เราก็มาถึงห้องของเราแล้วนะคะ ไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
นักเรียนมีอุปกรณ์ในการทำนะคะ เตรียมมาบางคนก็เตรียมมาจากบ้าน บางคนก็ มารับที่โรงเรียนนะคะ
เอิมรู้สึกภูมิใจกับกระทงตัวเองไหมคะ
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจค่ะ
ถ้าเกิดได้เต็มสิบคุณให้เท่าไหร่คะ
ให้ เก้าจุดห้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ภูมิใจกระทงตนเองไหมคะ
ภูมิใจค่ะ
แล้วเต็มสิบให้ตนเองเท่าไหร่คะ
ให้หกค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ห้องกับพี่ประธานนักเรียนนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์พี่ประธานนักเรียนกันพี่พี่ชะเอมคิดว่ากระทงของตัวเองสวยไหมคะ
ก็น่าจะสวยค่ะ แต่น่าจะไม่ได้สวยขนาดนั้น แต่ก็เต็มใจทำค่ะ
ถ้าเต็มสิบพี่ชะเอมให้เท่าไหร่คะ
ให้ เจ็ดแล้วกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็จบบรรยากาศ ที่ จะไปเจอกันในภาคบ่ายกันนะคะ บ๊ายบาย